พี่บี้มันนอนนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เปิดข้าวจะเทเอาไปให้ขุนพล เติมให้ขุนพล ขุนพล เดอาเสือดำ กินกันสามตัวไม่พอกินแน่คืนนี้ ดูนะ ดูนะ ลืมละ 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 ลืมตาละ ลืมตาละ ลืมตาแล้วฮะ เห็นปะ ลืมตาแล้ว เห็นปะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เทให้ขุนพลนะ เดี๋ยวดูนะ ตักข้าวเทให้ขุนพลนะ ดูปฏิกิริยานะ <laughs> ลุกแล้ว ลุกแล้วนะ ลุกแล้ว พี่บี้แม่งลุกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ลุกยัง เหมือนเขาบอกว่า แม่อย่าลืมหนูด้วยนะ เนี่ยลุกแล้วนะ เหมือนแบบว่า แม่อย่าลืมเติมให้หนูด้วยนะ เดี๋ยว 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 แม่งอีห่านี่ก็แน่นไงเนี่ย ปิดเอาไว้ พี่ออสมันชอบเปิดประตูไง ชอบเอาขาเกี่ยวเปิดประตู ไปพี่ออส นั่นพี่นะหัวโด่งเลยนะ แม่นอนอยู่เลยนะ ไม่ได้ยินเสียงแม่เปิดเอาข้าวให้พี่ขุนพลน่ะ เนี่ย ตาแป๋วเลยอ่ะ เดี๋ยวเติมให้มันก่อน ข้าวมันก็ไม่ได้หมดเลย ข้าวมันก็มีเต็มเลยปะ แต่ไม่ได้เลยอ่ะ ที่จะเติมให้พี่ขุนเนี่ย ฮะ หนูจะเอาด้วยเหรอ คือจะเติมให้พี่ขุนน่ะ หนูก็จะเอาด้วย เอ้า พี่นะ ด้วย ล้นนะ แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้อีกอ่ะ เนี่ย พรุ่งนี้ก็ต้องแบบ โอ้โห เติมให้อีก แต่ก็เติมวันเว้นวันแหละ ถ้าอีกวันหนึ่งก็ต้องเททิ้งอ่ะ ไป ยัด เอาไป ไป ยัด เหลือเยอะเปล่าเนี่ย ผมเพื่อเหลือเต็มเลยเนี่ย เห็นปะ เนี่ย พี่ก็เหลือเนี่ย เอาไปหน่อยนึง ฮะ แม่จะนอนแล้ว มันดึกแล้วเนี่ย แม่เพิ่ง ไอ้เนี่ย นี่ชุดไอ้นี่ตะหลิวเสร็จ แล้วกางเกงขอบพาราไหมนี่ไง มันยืดยาน ต้องนั่งเย็บ เอาอะไรวะ สายยางมาใส่มันใหม่อ่ะ เพราะว่าที่ผูกอ่ะ วันนั้นเว้ย คือมันผูกอ่ะ มีเกงอยู่ตัวไปเข้าค่ายเว้ย แล้วมันผูกแล้วมันแกะไม่ออกเว้ย แล้วมันก็แบบ หนูดึงแทบตายไง มันจะเปลี่ยนเกงอะได้อะไรเงี้ย นางสารเลยแบบทำสายยางดีกว่า ไอ้อ้วน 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 สุดยอดเนี่ย ประจำเลยเนี่ย เนี่ย นอนนอนอยู่ตื่นมากินเข้าใจป่ะ ได้อ่ะ เออ เห็นไหม ยอดเลย จอพี่จอน โอเค แม่จะนอนละ ไหน แม่งจะให้ล้างอย่างเงี้ย ล้างข้อมูลอย่างเงี้ย แม่งให้ล้างเล้งหนาไม่รู้ เมื่อกี้ก็คุยกับพี่เจี๊ยบอยู่ไง เรื่องอะไรวะ ที่บุ๋มปนัดดา มาท้าว่าใครให้เขมรมารักษาฟรีก็ออกเงินเองอะไรประมาณเนี้ย เจี๊ยบก็เล่าให้ฟังไงว่าแม่พูดอย่างนี้ก็พูดไหวพอว่าไงวะ กูเลยบอกอ๋อคงจะว่าแดกว่าดันพรรคประชาชนมั้งที่แบบว่า ให้โรงพยาบาลรักษา คนเขมรด้วยอะไรเงี้ยเพื่อสิทธิมนุษยชนอะไรเงี้ยเพราะไทยเรา โด่งดังเรื่อง30 บาทอะไรใช่ไหมเรื่องการรักษา แต่ว่า เห็นสนิทไอ้เจี๊ยบบอกว่าพวกบุ๋มเบิ่มออกมาพูดอะไรเงี้ย พวกคนไทยบางคนออกมาพูดว่าเอาภาษีภาษีอะไรไปรักษา ให้เขมรฟรีเฟอร์อะไรเงี้ยเขาไม่รักษาฟรีก็ให้เจี๊ยบ search ดูเจี๊ยบก็ search ดูบอกว่าเขาไม่รักษาฟรีแค่เขารักษาแล้วเขาเก็บไม่ได้เก็บค่ารักษาไม่ได้ โรงพยาบาลเก็บค่ารักษาจากพวกต่างชาติไม่ได้รักษาฟรีก็จะมีต่างชาติที่แบบว่ามันขอสัญชาติอ่ะเป็นสัญชาติไทยอ่ะ ผ่านการรับรองว่าเป็นสัญชาติไทยแล้วรักษาฟรีเหมือนคนไทยใช่ไหมเป็นคนไทยแล้วก็รักษา30 บาทได้อะไรเงี้ยแต่เกิดเป็นต่างชาติที่แบบ นายจ้างมีนายจ้างอ่ะแล้วเขาจ่ายเงินอะไรเงี้ยเขาจ่ายเงินนายจ้างนายจ้างจ่ายเงินค่าประกันสังคมอะไรเขารักษาได้แล้วก็จะมีกฎหมายไงที่ผลักดันกฎหมายให้คนต่างชาติอ่ะต้องจ่ายเงินประกันชีวิตอะไรเงี้ยที่จะได้รักษาพยาบาลในประเทศไทยเราฟรีไงแบบจะได้มี เงินช่วยเหลืออะไรเงี้ยไม่มีหรอกรักษาฟรีๆให้ฟรีๆอ่ะ ต่างชาติอ่ะไม่มีรักษาให้ต่างชาติฟรีๆไม่รู้บุ๋มมันพูดได้ยังไงเนาะ คือก็เข้าใจแล้วตอนนี้กำลังแบบว่า กำลังไอ้นี่เนาะกระแสเนาะกระแสรักชาติอะไรเงี้ยรักชาติรักแผ่นดินอะไรเงี้ย กูดูข่าวแล้วแบบขนาดคนตายคนธรรมดากับคนตายที่เป็นทหารหรืออะไรเงี้ยคนบาดเจ็บเป็นทหารกับคนบาดเจ็บประชาชนธรรมดามันยังได้ค่ารักษาสวัสดิการอะไรไม่เหมือนกันเลยเข้าใจไหมไม่มีอะไรแบบเท่าเทียมกันหรอกอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้ว